อ้าวสวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านครับ ก็ มาดูบ้านเช่าอีกแล้วนะฮะ เป็นไงคนหวยเจอไหม เจอเจ้าของเขาอยู่ไหม
แม่บ้านกำลังยังบอกอยู่ว่าไป ดูกับอะไรแต่ที่จริงผมรู้อยู่เป็นคนไหนนั่นอยู่อีกหลังหนึ่งข้างในนู่น
แต่ข้างหลังนี้ที่เขาพูดถึง
ใช่ครับ
ด้านหน้าก็ มีรั้วด้านหน้าแต่ว่าข้างๆไม่มีรั้วนะ
ก็ปลูกตะไคร้รั้วแทน รั้วตะไคร้
เอาตะไคร้เป็นรั้ว
ก็เป็นส่วนตัวดีนะ แต่
เอ้าเมื่อกี้เขาบอกเห็นเขาบอกบ้านสองชั้นทำไมบ้านชั้นเดียว
นี่เป็นบ้านชั้นเดียว
เช่าเดือนเท่าไหร่รู้ไหมครับ
เก่าไม่ครูก็ครูซื้อที่แล้วปลูกบ้านเองแล้วก็เลย
มาดูบ้านนะพี่นวัดมาดูบ้านนะเนี่ย ครับถูกใจไหมพี่ ก็โอเครังใหญ่ดี
คนที่แนะนำมาน่ะแม่ไอ้นั่นนะแกเป็น FC ด้วยไหม
อ๋อเหรอ
แม่อะไรนะ ลืมชื่ออีกแล้ว
ดูให้ทางพี่ว่าคงถูกใจนะ อยู่กลางทุ่งนาด้วยเนี่ยโอ้โห
โอ้จริงๆก็มาเมื่อคืนนี้
เออ
ทุ่งนาเหมือนเขาบอกเลย
มีห้องน้ำสองห้องน้ำด้วย ห้องนอนห้องเดียว
เดี่ยวสองห้องน้ำ โอ้ครับเดี๋ยวเรามาดูบ้านนี้กัน รู้ไหมเหรอเขาเช่าเท่าไหร่
เห็นบอกว่าอย่างนั้นนะ
2,500
เราเข้าไปดูได้ไหม พี่เขามัดไว้เฉยอะ
ดูได้เขาบอกว่าเข้ามาดูได้เขาแจ้งไว้อยู่ครับผมดู
อ๋อ เขาแจ้งว่าอยู่ใช่ไหม
ใช่
แสดงว่านะ
คือเพื่อนของไอ้ที่นี่เขาบอกไว้
นี่ฮะเป็นทุ่งนาข้างหลังนี้เป็นทุ่งนาเนาะ ก็สวยอยู่
แต่ไม่รู้ว่าล็อกหรือเปล่านะเขาบอกว่ามาดูได้แต่น่าจะดูได้ข้างนอกหรือเปล่าไม่รู้ว่า เจ้าของเขา
ผมก็แล้วจะเข้าไปดูแล้วเข้าไม่ได้
เขาล็อกไว้ใช่ไหม
ล็อกข้างในอยู่
เขาล็อกไว้ไอ้นี่ก็มีเขาล็อก
บ้านหลังใหญ่ถือว่าเป็นส่วนตัวดีนะ
มีห้องน้ำสองห้อง
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศ ห้องนอนห้องนอนเดียวหลังใหญ่ แต่ธรรมชาตินะพี่ถ้าชอบก็ตอนเช้าก็เป็นถือว่าเป็นมุมกาแฟพี่ลองดูสิมุมนี้สวยนะ มองเห็นทุ่งนาเลยอะดูสิ
มีตะไคร้สงสัยบ้านนี้ปลูกไว้เนาะ
บรรยากาศนี้ไลฟ์สดตรงนี้ได้เลยกลางคืน
สวยมากเลยอะดูสิ
ครับผม
รู้สึกว่ามันอากาศ สดชื่นมาก
ใช่พี่เพราะมันติดทุ่งนาเนาะ
มันสวยอะดูสิสวยมากเลยอะเวลาตอนเย็นครับพระอาทิตย์อัสดงเนาะ
อากาศมันก็เลยมาครับ
กำลังรับขอบฟ้า นะ
ลานขาวตรงนี้ลานปู่ทางเข้านะ
ได้ นี่ล็อกกุญแจอยู่ นะครับ น่าจะได้อยู่นะ เพราะว่ามันได้ตรงไหนมันมีรั้ว
ลองไปหาไอ้เจ้าของข้างในก็ได้ครับ
มีรั้วแล้วก็
ไปถามเขาแล้วก็ไปถามข้างใน
มันอาจจะแพงไปอย่างที่ลุงพลบอก อย่างที่จอนนี่บอก
ผมว่าแพงนิดนึงนะ2,500
นะครับผมก็มองงั้นเหมือนกันถ้ามองปุ๊บนี่ราคาอาจจะสูงนิดนึง
เพราะว่า
นะครับสัก2,000น่าจะพอ ในวัดไปวาได้
2,000 1,800อย่างเงี้ยผมว่าพอดี
เพราะว่า ครัว เอยอะไรเอยนะมันจะ สอง สอง สอง
เขาล็อกไม่หมดแล้วพี่ อืม ก็เหมาะสำหรับอยู่เป็นครอบครัวฮะ
เดี๋ยวผมพาไปหาบ้านหลังนั้นไปถามเขาว่า
นี่ฮะข้างหลังข้างๆก็จะเป็นโล่งนะพี่ ก็โอเคเขาล้อมรั้วไว้
อันนี้เป็นห้องนอนตรงนี้
เออ
ตอนนั้นไปโล่งไปถึงข้างหลัง
อันนี้ก็จะโล่งครับ
ใช่นะ มันน่าจะร้อน
นี่ฮะก็
ก็
ห้องเล็กมาก
บ้านใหม่พี่อนุวัฒน์เนาะ
โล่งไปหมดเลย มีห้องนี้ห้องเดียว
นะฮะ
ห้องเล็กๆประตูเข้าทางโน้นห้องแค่นี้
ผมติดแอร์ได้ห้องนี้ มีรอยเขามีรอยติดไวไฟไปด้วยแต่เขาแกะกล่องไปแล้วเพราะว่าเป็นครูมาเช่าก่อนหน้านี้เป็นครูมาเช่า
นี่ไง นี่ไงสายไฟฟ้า
ใช่ครับผมมีไฟหมดด้วยเพราะว่าเป็นครูเขาเป็นครูแล้วก็เขาไม่สร้างบ้านใหม่แล้วเขาก็เลยย้ายออก ใช่เขาก็เลยเช่าก่อนหน้านี้
แต่ผมมองนะมันแพงไปนะ
ใช่ครับแพงไป เพราะว่าอยู่ใน
อืม
ผมว่า
คือถ้าติดแอร์ราคานี้โอเค
ถ้าติดให้แล้วนะ
ใช่
ใช่ถ้าติดไว้แล้วนะ
ที่เราจะต้องมาติดอีก
เออ
ใช่ถ้าติดแอร์ผมว่าโอเคแล้ว
เพราะว่า นอนไม่ได้หรอกถ้าไม่ติดแอร์
ร้อนร้อน
ยากมาก
ร้อน
ร้อนมาก
เพราะว่าร้อนเพราะบ้านชั้นเดียวด้วย
มันเป็นบ้านปิด เป็นบ้านปิดนะแบบนี้มันไม่มีร่อง
ไม่มีอะไรเลย
ช่องลมอะไรใช่มันคล้ายๆบ้านผม
แล้วกระจกนี่มันไม่มีอากาศเข้าเลย
นี่ฮะทุกคน ก็ประมาณนี้ฮะ แต่บ้านก็สวยทำมาอยู่กลางธรรมชาติ
สวยมากเลย
เออสวย
บ้านสวยมากที่สวยมากสูงมาก
แต่ข้อเสียคือยังไงดูแลวคือนอนอะร้อนกลางคืนเหน็บจากพักแค่
แอร์ติดแอร์
นอนร้อนนอนร้อน บรรยากาศดี
อืม
ตอนค่ำอาจจะบรรยากาศดีครับ
ครับก็ อีกหนึ่งวันครับวันนี้ก็เป็นช่วงย้ายถิ่นฐานของเรายูทูบเบอร์ของเราเนาะ วันนี้ก็พาพี่อนุวัฒน์มาดูบ้านเช่า
ก็ดูหลายที่เหมือนกันผม
นะครับมีรั้วรอบขอบชิดดี
ที่
หาตรงที่แบบ
แบบนี้มีต้นตะไคร้ครับ
ตั้งใจนะครับ หาอยู่ตอนนี้นะครับ แต่ว่านี่แหละก็อยู่กลางทุ่งนาอยู่อะไรประมาณนี้
บรรยากาศดีนะ
มันเหมือนกับว่าตรงเนี้ยเขาก็จะล้อมรั้วนะพี่แต่ว่าเขายังไม่ล้อมเขาทำโครงไว้ละ ทำโครงอะไรไว้ละ พอล้อมรั้วล้อมอะไรเสร็จก็ถือว่ามั่นคงอยู่
เรามากัน3 คนนะครับผม
นี่ครับ
สามมุมนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นบ้านเช่าในฝันของพี่อนุวัฒน์เนาะ
มองคนมองเราไม่เห็นแน่ถ้าดี
ก็ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะผมโทรศัพท์ร้อนแล้วนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
นะครับดีแล้วมีตะไคร้ นี่กันยุง มีมะละกอเดี๋ยวผมมาปลูก
กันอยู่
มะเขือใส่เข้าไปอีกโอ้โหสุดยอดเลย นี่
โทรศัพท์ร้อนมาก7 นาทีก็เอาวะ มันร้อน7 นาทีไว้เอา8 นาทีมันไม่ไหวอะโทรศัพท์สงสาร
นะครับฟ้าสวย
สวยครับบรรยากาศ
บรรยากาศสวยมาก
ทุ่งนา
นะครับทิศตะวันตกทางนี้
พี่วนาจบคลิปแล้วยังถ่ายต่ออีก
ทางโน้นทิศเหนือ
แถม
เอาแถมอีก
นะครับสวยมาก นะครับดูต้นตะไคร้
เป็นคลิปแถมนะดูว่าพี่วัดจะยังไงต่อแล้วกัน
ก็คงหนักใจอะครับ
ตอนนี้ หนักใจเนาะ
เพราะว่าห้องน้ำนี่แหละ ติดห้องน้ำอย่างเดียวถ้าห้องน้ำอยู่ข้างในนะ
ใช่
ราคา 2,000 นะ
เป็น
โอเคนะ
คนที่ผมก็เหมือนกันนะถ้าไป ห้องน้ำข้างนอกเนี่ยไม่ไหว ตอนอยู่กอกๆห้องน้ำอยู่ข้างนอกนะพี่วิ่งมากลางคืนดึกๆดื่นๆแต่ว่าเราชินยังไงแต่ว่าตรงนี้เราวิ่ง
ตอนนั้นเราอยู่กันเยอะ
เราอยู่กันเยอะแล้วมีเพื่อนเราเยอะ
อันนี้เรามาอยู่เดียวๆนะในบ้านรั้วของเราคนเดียว จริงดีตรงเนี้ยคือมันเป็นส่วนตัวดีมาก นะครับ แล้วก็สะอาดลูกรังดีมาก
นะครับลอง ไปดูที่ใหม่ก็
โอเคนะครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงนี้เผื่อมีหลังอื่นเดี๋ยวไปดูหลังอื่นก่อนนะครับ
นี่ฮะทุ่งลงทางลงไปทุ่งนาเนาะ สุดยอดเลย
จบแล้ว
รั้วรอบขอบชิดดิ ฝากสินค้าเบต้าคูแคนซีบัคทอนทัตเบต้าคูแคนเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะ ครีมบำรุงผิวหน้า TP Skin ฮะ แล้วก็ เซรั่มบำรุงผิวหน้า TP Skin สั่งซื้อได้ที่ไลน์ Official TP Skin สเปรย์มานาสเปรย์เพื่อแก้ปวดเมื่อยซื้อที่ Lazada JD Central ขอบคุณสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ